ระบบได้รับการอัปเกรด เย่เหลียงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ในความเห็นของเขาระบบนี้ไม่มีอะไรพิเศษแม้ว่าเย่เหลียงจะได้เรียนรู้นินจุตอสื่อระดับ S มากมายผ่านระบบแต่นินจุสื่อระดับ S ก็เป็นสิ่งเดียวกัน ใช้ชิลูโอเทียนเจิ้งเป็นตัวอย่างแม้ว่ามันจะใช้งานได้ดีมากแต่ก็ต้องการความช่วยเหลือจากจักระเป็นจำนวนมากปริมาณสำรองสูงสุดของเขาคือประมาณสิบเท่า ยิ่งกว่านั้นพลังนี้ไม่สามารถฆ่าชางนินพิเศษธรรมดาได้เช่นเดียวกับโอมารุที่เขาพบเมื่อข้ามผ่านครั้งแรกแม้ว่าเขาจะหมดจักระเขาก็ทำได้เพียงทำให้บาดเจ็บสาหัสเท่านั้น ดังนั้นนินจาระดับ S จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับนินจาประสบการณ์ของจักระและการต่อสู้คือมาตรฐานของผู้แข็งแกร่ง จักระเก้าหางในปัจจุบันของเย่เหลียงและการทำให้เป็นอมตะเป็นหัวใจหลักของเขาแต่สองสิ่งนี้ได้มาจากการทำงานหนักดังนั้นระบบจึงช่วยให้เขาประหยัดเวลาในการเรียนรู้นินจุสึเท่านั้น ฉันไม่รู้ว่าครั้งนี้จะมีฟังก์ชันที่มีประโยชน์อะไรไหมเย่เหลียงตั้งหน้าตั้งตารอ หลังจากทำความสะอาดสนามรบเย่เหลียงก็กลับไปที่หมู่บ้านโคโนฮะพร้อมกับกองทหารโฮคาเงะ ศึกครั้งนี้ช่างน่าเศร้าป๋อเฟิงสุยเหมินเสียชีวิต นินจาโคโนฮะจำนวนมากเสียชีวิตในการต่อสู้ครั้งนี้ก่อนที่อุจิวะมาดาระจะโจมตีหมู่บ้านนินจาอาคารหลายแห่งก็ถูกทำลายเช่นกันโดยทั่วไปแล้วการต่อสู้เล็กๆครั้งนี้เกือบจะถูกทำลายโคโนฮะออมสิบปี สำนักงานนารูโตะชางเหรินพิเศษหลายคนกำลังหารือเกี่ยวกับการช่วยเหลือหลังภัยพิบัติ เย่เหลียงมองไปทางซ้ายและขวาเพียงพบว่าคนเหล่านี้มีใบหน้าแปลกๆเขาถูกแทรกในหมู่คนเหล่านี้แต่ไม่มีใครระมาพูด ปล่อยให้ฉันเงียบในเวลานี้ซารุโตบิฮิเซนเดินเข้าไปในสำนักงานและนั่งลงสีหน้าของเขาดูเคร่งขรึมเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าอารมณ์ไม่ดี ทุกคนถึงแม้ว่าคราวนี้เราจะเอาชนะศัตรูที่บุกรุกได้แต่เราก็ฆ่าพวกหัวกะทิจำนวนมากด้วยและแม้แต่วอเตอร์เกตก็เสียสละในการสู้รบด้วย อะไรนะลอร์ดวอเตอร์เกตตายแล้วพวกเขาไม่เห็นมันเมื่อวอเตอร์เกตถูกผนึกด้วยผีปอบ เขากลืนวิญญาณและผนึกเก้าหางการแสดงออกของทุกคนก็ผิดธรรมชาติในทันใด หากพวกเขาเพิ่งเสียชีวิตจากชิโนบุธรรมดาธรรมดาพวกเขาคงไม่เศร้านักแต่โฮคาเงะรุ่นที่สี่เสียชีวิตซึ่งทำให้หลายคนเสียใจ อันที่จริงอายุของวอเตอร์เกตอาจไม่แก่กว่าคนต่อไปนี้แต่ลักษณะของวอเตอร์เกตนั้นชัดเจนสำหรับทุกคนและหลายคนได้รับการช่วยเหลือจากเขาในระหว่างปฏิบัติภารกิจ ซารุโตบิฮิเซนเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าเขาและเดาความคิดของพวกเขาด้วย ทุกคนแม้ว่าประตูน้ำจะตายแต่ภรรยาและลูกชายของเขาก็ยังอยู่ที่นั่นฉันเชื่อว่าเจตจำนงของเขาจะถูกสืบทอดมาจากลูกหลานของเขาบางทีในอีกสิบปีข้างหน้าประตูน้ำต่อไปจะเกิด ใช่นารูโตะยังอยู่ที่นี่เด็กคนนี้อายุสามขวบในปีนี้และด้วยคุณสมบัติของเขาเขาจะสามารถฟื้นความรุ่งโรจน์ของตระกูลโบเฟิงได้อย่างแน่นอน อารมณ์ของฝูงชนดีขึ้นมากในทันทีซารุโตบิรื่อจานยิ้มเมื่อเห็นว่าเขาบรรลุเป้าหมายแล้วเขาจึงจ้องมองไปที่เย่เลียงที่เยาะเย้ยเคชะ คุณสองคนเข้ามาทันใดนั้นยกปากขึ้นมีผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มเด็กเดินเข้ามา สถานการณ์เป็นอย่างไรฝูงชนกวาดไปที่ประตูและจำผู้หญิงคนนั้นได้ทันที นี่ไม่ใช่แม่ม่ายของลอร์ดวอเตอร์เกตเหรอพวกเขารู้สึกอยากรู้อยากเห็นมากพระเจ้าประตูน้ำสิ้นพระชนม์ในเวลานี้จิ๋วซินในน่าจะไปฝังศพประตูน้ำเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อาจารย์คุชินะคุณอยู่ข้างนอกเหรอไม่ต้องห่วงฉันจะดูแลคุณในอนาคต ท่านอาจารย์จีอุกซิไนหากคุณมีปัญหาทางการเงินฉันจะดูแลคุณด้วย แม้ว่าพวกเขาจะงงงวยแต่พวกเขายังคงแสดงความจริงใจแต่เย่เลียงสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ ประติมากรรมทรายนั้นมองมาที่ฉันเมื่อครู่นี้เองหรือ จิตใจของเขาบอบบางและเขาสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆของซารุโทบิอย่างเป็นธรรมชาติ ซินในฉันจะทำงานหนักเพื่อคุณในวันข้างหน้าซารุโตบิกล่าวและปล่อยให้คุณได้ยืนข้างเย่เลียง พวกนินจารู้สึกแปลกๆเย่เหลียงคุณมีส่วนอย่างมากในการฆ่าอุจิวะมาดาระในครั้งนี้ฉันยังได้ยินมาว่าคุณสมัครใจกลายเป็นพลังเสาออกหางเรื่องนี้ทำให้เราผู้เฒ่ารู้สึกละอายใจจริงใจจริง ในแง่ของบุญคุณเย่เลียงยิ่งใหญ่ที่สุดในแง่ของตัวละครคุณก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดเดิมทีฉันวางแผนที่จะให้คุณสืบทอดเจตจำนงของมิซูมอนและกลายเป็นสมาชิกคนหนึ่งของนารูโตะรุ่นที่ห้าแต่คุณเป็นนินจาหมู่บ้านโอโตนินนี่เป็นเรื่องยากสำหรับฉันจริงๆห้าชั่วอายุคนของโฮคาเงะเย่เหลียงรู้สึกอธิบายไม่ถูกเล็กน้อยเขาไม่รู้ว่าทำไมซารุโตบิรื่อจานถึงพูดคำนั้นแต่เย่เหลียงที่เกิดกับคนจีนรู้วิธีของยินบีแบบเก่า ในยุคที่ปั่นป่วนนี้นับประสาโฮคาเงะแม้ว่าคุณจะให้ชื่อประเทศแห่งไฟแก่เขาเขาก็ไม่ต้องการมัน อันตรายเกินไป ดวงตาของเขากระพริบอย่างประหม่าแต่ซารุโทบิริซากิยิ้ม ตัวอย่างคุณก็รู้ว่าคุณสนใจโฮคาเงะแต่อย่าหวังว่าฉันจะมอบมันให้กับคุณขั้นแรกให้หลอกคุณจากหมู่บ้านนินจาโพโซนิก เขาตั้งสติและพูดต่อไป ดังนั้นหลังจากที่คิดเกี่ยวกับมันแล้ว ฉันตัดสินใจที่จะไม่ให้ตำแหน่งโฮคาเงะแก่คุณ แต่ให้สถานะเป็นแขกของดินแดนแห่งไฟก่อน เฮ้อเย่เหลียงถอนหายใจด้วยความโล่งอก สวัสดีเคออชิง เคกิ้งคือกลุ่มผู้อาวุโสของโคโนฮะไม่มีอำนาจที่แท้จริงดังนั้นจึงไม่มีอันตรายแต่เขาจะเป็นที่เคารพนับถือทุกที่ที่เขาไป ยิ่งไปกว่านั้นเท่าที่เย่เหลียงรู้มู่เย่เคออชิงสามารถเบิกค่ากินและดื่มในหมู่บ้านได้ จุดนี้สำคัญมาก เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่ซารุโทบิฮิโตชิเห็นการกระทำนี้ ฮ่าฮ่าฉันรู้ว่าคุณรู้สึกสงสาร น่าเสียดายที่มีแรงจูงใจสำหรับบริษัทการวาดวงกลมขนาดใหญ่สำหรับผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีความสามารถเป็นวิธีที่ใช้บ่อย ซารุโทบิฮิเซนรู้ทางนี้ เย่เหลียงอย่าดูแคลนเคกิ้งเลยนี่เป็นงานที่มีน้ำและน้ำมันไม่ดีโคโนฮาให้ความสำคัญกับคุณมากแน่นอน ถ้าวันหนึ่งคุณออกจากหมู่บ้านโอโตนินจริงๆ ฉันจะส่งโฮเกตให้คุณอย่างแน่นอนอัญญประกาศคู่ ก็ได้แต่ฉันยังไม่มีแผนที่จะไป เย่เหลียงกล่าว น้ำเสียงของเขาอ่อนแอมากแม้ว่าเขาจะมีความสุขมากแต่เขาไม่สามารถแสดงออกได้นี่คืออารมณ์ที่ปรมาจารย์ต้องการ คนอื่นๆดูแปลกๆและคิดว่าเย่เหลียงไม่พอใจสำหรับพวกเขาแม้ว่าเย่เหลียงจะช่วยเหลืออย่างดีแต่เขามาจากหมู่บ้านอื่นที่ไม่ชอบคนต่างชาติ ดังนั้นเมื่อซารุโทบิฮิเซนเริ่มพูดว่าเขาอยากเป็นโฮคาเงะพวกเขาก็ยังกังวลอยู่มาก แต่เมื่อเห็นว่าทั้งสามรุ่นมีความสุภาพและสุภาพพวกเขาก็กระโดดออกไปทันที อาจารย์เย่เหลียงอย่าดูถูกเคกิ้งแม้ว่าเขาจะไม่มีอำนาจที่แท้จริงแต่เขามีเกียรติมากกว่าพวกเราและเคกิ้งในปัจจุบันก็เกษียณจากรุ่นก่อนๆกันหมดแล้วคุณยังเป็นคนแรกที่อายุน้อยกว่าคุณใช่ ใช่ ท่านเย่เหลียงนี่คือวิธีที่โคโนฮะปฏิบัติต่อแขก เราจะไม่เมินแขกที่เมตตาโคโนฮะต่ำไป พวกเขาบอกกับคุณฉันพูดว่าฉันกลัวว่าเย่เหลียงจะไม่พอใจกับสิ่งนี้ ท้ายที่สุดความแข็งแกร่งของเย่เหลียงอยู่ที่นั่น และถ้าเขาปล่อยให้เขาไม่พอใจมันจะไม่ดีสำหรับโคโนฮะลืมฉันเห็นเย่เหลียงรู้สึกปลาบปลื้มในใจ แต่ก็ยังอดกลั้นไว้ เมื่อเห็นเขาเป็นแบบนี้ซารุโทบิริเซนก็โล่งใจ แม้ว่าเย่เหลียงจะไม่มีความสุขแต่เนื่องจากเขาตกลงที่จะลงมาหมายความว่าอีกฝ่ายยังคงเต็มใจที่จะอยู่ในโคโนฮะ เย่เหลียงจริงๆแล้วฉันยังมีอีกเรื่องที่ต้องตามมาหาคุณ ซารุโตบิฮิเซนกำลังพูดอยู่และเขามองไปที่คูชิน่าข้างๆเขา ฉันยังรู้คำพูดสุดท้ายของวอเตอร์เกตด้วย เนื่องจากเขานึกถึงคุณและมอบความไว้วางใจให้จีอุกซิไนกับคุณเขาจึงยืนยันบุคลิกของคุณ ฉันเป็นคนแก่และไม่สามารถผสมผสานกับคนหนุ่มสาวของคุณเขาได้ เขาพูดเบาๆแต่คนข้างล่างรู้สึกแย่ทันที เร็วที่สุดเท่าที่จิวซินนายยืนอยู่ข้างเย่เลียงพวกเขาเห็นความแปลกประหลาดแต่พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่ามาสเตอร์วอเตอร์เกตจะปล่อยให้คนนอกดูแลภรรยาและลูกของเขา นี่มันเป็นไปไม่ได้ ในยุคนี้การวางใจภรรยาและการให้ลูกเป็นเพียงการปล่อยให้พวกเขาดูแลเท่านั้น ผู้คนในโฮคาเงะมักจะตายและหญิงม่ายของพวกเขาก็มักจะถูกส่งต่อให้ญาติและเพื่อนฝูงเพื่อดูแลพวกเขา นี่เป็นปกติ แต่เมื่อเวลาผ่านไปมีบางอย่างผิดปกติ เย่เลียงยังโสดและจิวซินนาอยู่ในช่วงไพมอทำของเขาถ้าทนไม่ได้สักพักสิ่งที่พวกเขาทำไปก็ไม่แปลก เรื่องแบบนี้มาเกิดขึ้นที่โคโนฮะมาก่อน สองหรือสามอย่างของฉันกับพวกอันเดด ฉันตกหลุมรักเพื่อนผู้รอดชีวิต ความรักนอกใจของฉันกับพี่สะใภ้ที่รอดตายของฉัน ฉันกับรถเมย์มีแค่นี้แต่ละคนก็ตกตะลึงสดใส ผู้ชายหลายคนเคยเห็นมัน มันแย่มาก ดังนั้นหลังจากที่ได้เห็นการเกิดขึ้นของจิวซินในทุกคนต่างกังวลและหวังว่าพวกเขาจะดูแลหญิงม่ายของทั้งสี่รุ่น ด้านหนึ่งเป็นการตอบแทนน้ำใจและอีกทางหนึ่งเป็นการยุติความสัมพันธ์นี้ ผู้ใหญ่สามชั่วอายุคนสิ่งนี้ทำไม่ได้ ใบหน้าเหลี่ยมพุ่งออกมาชื่อของเขาคือโมริโนอิบิกิเก่งในการทรมานนินจุสึและเป็นคนเดียวที่ชางเหรินที่เย่เหลียงรู้จัก ใช่ท่านนารูโตะท่านคุชินะเป็นหญิงม่ายของรุ่นที่สี่เธอได้รับการดูแลจากคนนอกได้อย่างไรสำหรับฉันแม้ว่าคุณจะต้องการไว้วางใจผู้อื่นคุณต้องเป็นคนซื่อสัตย์และน่าเชื่อถือสำหรับฉันลอร์ดจีอุกซิน่าควรได้รับการดูแลโดยคนของเราฉันคิดว่าลอร์ดไอบิสเหมาะสมกับตำแหน่งนี้เขาเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่และมีอารมณ์ขันดังนั้นเขาจึงเหมาะมากสำหรับตำแหน่งนี้ ดังที่ชายคนนั้นกล่าวเขาขยิบตาให้โมริโนอิบิกิเห็นได้ชัดว่ากำลังแสดงความร่วมมือ สีหน้าของซารุโตบิฮิเซนเปลี่ยนไปชั่วขณะ ตอนนี้เขายังคงชมเชยตัวละครของเย่เลียงและตอนนี้เขาก็วิ่งออกไปเป็นคนต่างชาติเขาไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าคนหนุ่มสาวเหล่านี้คิดอย่างไรในใจของพวกเขา ซารุโตบิริเซนสนใจแต่ความคิดของเย่เหลียงเท่านั้น เย่เหลียงเป็นนินจาระดับเงาหากเขาไม่มีความสุขและเผชิญหน้ากับหมู่บ้านในทางกลับกันมันจะเลวร้ายมาก ในขณะนี้เย่เหลียงก็พูดออกมาในที่สุดอาจารย์โฮคาเงะเนื่องจากทุกคนไม่เต็มใจคุณสามารถหางานอื่นได้เย่เหลียงขาดตัวตนของคุณในฐานะแขกของมู่เย่และคุณจะไม่สูญเสียเนื้อแม้แต่ชิ้นเดียวจริงๆ เขาเป่าคราวและจ้องเขมองอโกรธจนทุกคนไม่กล้าพูด ล้อเล่นนะวอเตอร์เกตฝากสิ่งนี้มาให้ เย่เหลียงไม่รู้ว่าคนเหล่านี้คิดอย่างไรแต่แท้จริงแล้วเขาเป็นคนตรงไปตรงมา ก่อนวอเตอร์เกตเขาอยากจะใช้ชีวิตเพื่อผนึกเก้าหางด้วยจิตวิญญาณอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้จะมีสักกี่คนที่ทำได้ ดังนั้นเย่เหลียงจึงต้องการช่วยเขาไม่ว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรเย่เหลียงก็อยากจะดูแลซึมากิคุชินะอย่างดีในอีกด้านหนึ่งเขาทำหน้าที่ของวอเตอร์เกตให้สำเร็จและในอีกทางหนึ่งเขาก็อยากจะเห็นว่าไม่มีนารูโตะในเก้าหางจะไปทางอื่น ในฐานะแฟนนารูโตะเขาตั้งตารอเมื่อเห็นว่าทุกคนเงียบหลี่ซานก็ไม่รู้จะพูดอะไร คนงี่เง่าเหล่านี้รู้วิธีที่จะราบรื่นและโอ้อวดทุกวันแต่ในช่วงเวลาที่สำคัญพวกเขาจะหลุดพ้นจากห่วงโซ่และซารุโตบิริเซนไม่รู้ว่าจะปฏิเสธอย่างไร เมื่อเย่เหลียงโกรธและแซงทำเป็นเดินจากไปมือเล็กๆคู่หนึ่งก็คว้าแขนเขาไว้เบาๆทุกคนอย่าทะเลาะกันฉันรู้ว่าทุกคนช่วยเราจริงๆครอบครัวของโบเฟงแต่เนื่องจากสามีของฉันมอบหมายให้ฉันดูแลเย่เหลียงจูนนั่นเป็นการยืนยันของเขาฉันเป็นผู้หญิงฉันต้องปฏิบัติตามความปรารถนาของสามี จิวซินนายจับเย่เหลียงไว้ข้างหน้าเขาด้วยใบหน้าที่มั่นคงและดูเหมือนจะมองเห็นเขา ความเงียบเข้ามาอีกครั้งในสำนักงานคุณยินดีจะตามผมจริงๆเหรอเย่เหลียงแสดงร่องรอยของความประหลาดใจบนใบหน้าของเขา ใช่จีอุกซิน่าพยักหน้านี่คือคำพูดสุดท้ายของมิซูโนะและคุชินะไม่ต้องการปล่อยให้โคโนฮะรุกรานศัตรูที่เลวร้ายเช่นนี้เพราะธุรกิจของเขาเองนี่คืออดีตภรรยาของนารูโตะที่ไม่อยากเห็นหน้าเช่นกัน เมื่อเห็นว่าตัวเอกพูดแล้วคนอื่นๆของชางเหรินก็ต้องเงียบยกเว้นโมริโนอิบิกิแต่ใบหน้าของเขาดูไม่มีความสุขเล็กน้อย เอาล่ะไปจบการประชุมกันเถอะซารุโตบิฮิเซนประกาศจบ ในคืนนั้นเย่เหลียงรีบไปที่บ้านของโบเฟงชุยเมน เพราะเย่เหลียงไม่เคยมีบ้านของตัวเองอยู่เลยดังนั้นหลังจากที่จิ๋วซินในมอบหมายให้เย่เหลียงไปที่ประตูน้ำมันก็เท่ากับยกบ้านของเขาไปโดยเปล่าประโยชน์ เย่เหลียงมีความสุขมากหลังจากทำความสะอาดความนุ่มแล้วฉันก็ย้ายเข้ามา ในคืนนั้นบ้านของวอเตอร์เกตมีเสียงดังมากไม่ธรรมดาแม้แต่เพื่อนบ้านข้างบ้านก็ถูกปลุกด้วยเสียงที่นี่ทุกคนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรู้แต่เพียงว่าเย่เหลียงหนีกลับไปที่บ้านของฮองโดในตอนกลางคืน แรงมากหิวมากแต่ทุกคนไม่ได้ถามเพราะพวกเขารู้ดี วันถัดไปถั่วแดงเตะเย่เหลียงออกจากเตียงอย่างโกรธเคือง เมื่อคืนคุณไม่มีความสุขเหรอคุณกลับมาครึ่งทางได้ยังไง ไปหาแม่นมของคุณซะสามเครื่องดื่มหนักๆเหมือนฟ้าร้อง เย่เหลียงก็พูดไม่ออกชั่วขณะหนึ่งเมื่อคืนฉันไม่ได้บอกคุณเหรอทันทีที่ฉันผ่านไปนารูโตะก็ตายยังคงร้องไห้ฉันนอนอยู่บนเตียงและนอนเที่ยงคืนโดยไม่หลับ อีอีนารูโตะร้องไห้จริงๆเหรอฉันรู้สึกยังไงที่นายร้องไห้น่ะอาจเป็นเพราะร่างกายของคุณผิดปกติ ย่าคุณกำลังพูดเรื่องอะไรเย่เหลียงโกรธและกดถั่วแดงลงบนเตียงทันที คุณทำได้กล้าท้าให้ลองผู้ชายปฏิเสธไม่ได้แม้ว่าเย่จะเข้ากันได้ดีประโยคนี้คือ ใบหน้าของฮงโดเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีอากาศที่อยากของเย่เหลียงถูกพ่นบนใบหน้าของเธอทีละนิดซึ่งทำให้เธอทนไม่ได้อย่างสมบูรณ์ เธออายุสิบห้ามันคือซื่อชุนเท่าผู้ดีชาติที่แล้วเด็กหญิงคนที่สิบห้ามีความรักและพูดเรื่องการบินมานานแล้วและนี่คือโลกของนารูโตะและคนที่สิบห้ายังเป็นเด็ก เย่เหลียงยังสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติเมื่อไหร่ที่นิซี่ตัวน้อยนี้ดูดีมากเขามองไปที่หน้าอกที่เป็นคลื่นของฮองโดและมีความรู้สึกแปลกๆในหัวใจของเขาและเอวเย่เหลียงสัมผัสมันโดยไม่รู้ตัวหล่อลื่นเล็กน้อย เย่เหลียงถือว่าฮองโดเป็นเด็กมาโดยตลอดดังนั้นเธอจึงนอนบนเตียงของเธอโดยไม่มีแรงกดดันใดๆแต่ตอนนี้ฮองโดอายุสิบห้าแล้วและเป็นสาวใหญ่ ฉันพึ่งเตียงคนทุกวันมากไปหรือเปล่าเมื่อเห็นฮองโดหนีไปหน้าแดงเย่เหลียงนันกล่าว ในที่สุดเขาก็นึกขึ้นได้เฮ้ทำชั่วจุดๆๆถึงบ่ายโมงฮงโดไม่กลับมาเย่เหลียงใช้ประโยชน์จากพลังของเคอชิงเพื่อรับประทานอาหารกลางวันฟรีแล้วกลับมาที่ห้องของเขาอย่างมีความสุข สาม สอง หนึ่งหลังจากการนับถอยหลังอย่างช้าๆเย่เหลียงก็เปิดฉากที่เขาต้องการในที่สุด อัปเกรดระบบแล้วดิงดองมีเสียงคำรามในสมองของเย่เหลียงจากนั้นกรอบเสมือนจริงก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา นี่คือแผงระบบ เขาดีใจมาก ระบบก่อนหน้านี้เตือนเฉพาะงานในใจของฉันโดยบังเอิญ แต่ไม่มีอย่างอื่น แต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไป เย่เหลียงเห็นหน้าที่มากมายบนแผงอย่างชัดเจน ระบบภารกิจ เย่เหลียงกดแผงหนึ่งจากหลายแผงโดยไม่รู้ตัวติ๊กหลังจากส่งเสียงบีบอเล็กๆหน้าจอใหม่ก็ปรากฏขึ้นบนแผงเสมือนสามทางเลือกเป็นงานหลักงานรองและงานประจำวัน นี่คือสิ่งที่ฉันเคยทำมาก่อนหรือเปล่า เย่เหลียงเปิดตัวเลือกเหล่านี้แยกกันและเข้าใจทันที มีภารกิจสีดำสองภารกิจในภารกิจหลักซึ่งก็คือการช่วยเหลือถั่วแดงและสัตว์หางที่โจมตีหมู่บ้าน เหล่านี้เป็นสองภารกิจที่ได้รับจากนินจุสึแอรงเอส ตอนนี้เป็นสีดำและควรจะเสร็จสิ้น งานหลักสำหรับการติดตามผลเป็นการชั่วคราวโดยมีเครื่องหมายคำถามสามข้อซึ่งยังไม่ควรเริ่มดำเนินการ ภารกิจสาขาที่อยู่ตรงกลางคือภารกิจที่สะพานเซินวูบิและรางวัลก็ใกล้เคียงกันเล็กน้อยแอร์ละมันก็เป็นสีดำเช่นกัน งานประจำวันมีหลายอย่าง เช่นจุดเริ่มต้นของภารกิจชม แม้ว่าจะให้เทคนิคแบบทันทีที่ได้รับการปรับปรุงแต่เป็นเพราะเย่เลียงรู้สึกทึ่งกับมันและบังเอิญได้ตระหนักถึงบางสิ่งที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับรางวัลสำหรับงาน และงานประจำวันอื่นๆ เช่นจับลูกแมวทำความสะอาดฟันให้งูเลอะเทอะรางวัลที่ไร้ประโยชน์มากมาย แต่ด้วยเหตุนี้นินจาระดับต่ำของเย่เลียงจึงแข็งแกร่งกว่านินจาธรรมดามาก การได้รับรางวัลซ้ำๆจะช่วยปรับปรุงคุณภาพของรางวัลก่อนหน้า คลิกเพื่อกลับ ถัดจากระบบภารกิจมีอีกสามระบบที่มองเห็นได้ คือแผงหน้าปัดตาคอริทอนและที่เก็บของ เย่เหลียงคลิกที่แผงหน้าปัด แผงคือความแข็งแกร่งของ attribute ปัจจุบันของเขา รวมถึงนินจุสึนินจุสึและร่างกาย นินจุสึระดับห้า กายภาพระดับสอง นินจาระดับหนึ่ง เย่เหลียงเป็นค่อนข้างจริงจัง เขาไม่รู้ว่าระดับนี้คำนวณอย่างไร แต่เขารู้ชัดเจนว่านินจาของเขาควรอยู่ในระดับความอดทน กล่าวอีกนัยหนึ่งการใช้นินจาของชินนินนั้นเป็นระดับต่ำสุดของระบบ ระดับสูงสุดแข็งแกร่งแค่ไหน เย่เหลียงงงงวยเพราะนารูโตะมีปรมาจารย์น้อยมาก ความประทับใจบางอย่างอยู่ในแนวของเทียนเชียนและระดับนินจาของอุจิวะก็สูงมากเช่นกัน แต่ก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ผืมแค่นี้เอง เย่เหลียงส่ายหัวและเปิดระบบตาคอริทอนที่อยู่ถัดจากเขาอีกครั้ง ดวงตาก็สว่างขึ้นทันทีราวกับว่าการมองเห็นดีขึ้น แค่นั้นแหละ เย่เหลียงรู้สึกแปลกๆเล็กน้อยดูเหมือนว่านอกจากการพัฒนาสายตาแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก ณ ขณะนี้จู่ๆถั่วแดงที่หายไปก็ดันเปิดประตูและเธอก็เพิกเฉยต่อเย่เหลียงแต่รีบหยิบกระเป๋านินจาขึ้นมาบนโต๊ะและรีบหลุดออกไปอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่าจะอยู่ในภารกิจเย่เหลียงรู้ทันที ฮงโดมักจะทำของหล่นก่อนปฏิบัติงานและเขาก็ชินกับมัน คลิกอีกครั้งเพื่อย้อนกลับ ในเวลานี้เย่เหลียงคงเข้าใจระบบตาของคอริทอนแล้ว เมื่อฮงโดเข้าประตูเย่เหลียงก็เห็นแผงสีแดงกระโดดออกจากฮงโด ถั่วแดงเพศเมียคับซี ความโปรดปราน เก้าสิบเก้า นินจุสึระดับหนึ่ง ทักษะทางกายภาพระดับศูนย์ นินจาระดับศูนย์ นี่ควรเป็นข้อมูลพื้นฐานของถั่วแดง เย่เหลียงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับถ้วยซีนี้อาจเป็นเพียงข้อผิดพลาดของระบบแต่เขาเข้าใจข้อมูลถั่วแดงทันที กล่าวอีกนัยหนึ่งยกเว้นนินจุสึระดับหนึ่งคนอื่นๆเป็นระดับศูนย์ แบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อย แต่เย่เหลียงเข้าใจทันทีว่าระดับหนึ่งหมายถึงอะไร เป็นระดับของชิโนบุธรรมดา คิดเกี่ยวกับการใช้นินจาของเขานอกเหนือจากนินจาระดับสูงที่ระบบจัดให้เขาไม่เคยฝึกฝนมาก่อน มีเพียงนินจุสึเท่านั้นที่มีระดับหนึ่งหรือไม่นินจุสึถั่วแดงไปถึงนินจาบนแล้วใช่หรือไม่ เย่เหลียงรู้สึกงงเล็กน้อยในเวลานี้ถั่วแดงเห็นได้ชัดว่าเป็นนินจาล่าง อาจเป็นเพราะคำสาปของแผ่นดิน เขาไม่ได้คิดมาก ในที่สุดเขาก็เปิดระบบแพ็กเกจ ภายในมีกริดหนาแน่นและมากมายแต่กริดว่างเปล่าจริงๆ จะติดตั้งสิ่งต่างๆได้อย่างไร เย่เหลียงชุนหยิบหมอนขึ้นมาด้านหลังแล้วโยนไปที่แผง โดนตบหมอนลอดผ่านแผงและตกลงบนพื้น แผงสัมผัสวัตถุจริงได้หรือไม่ เย่เหลียงเห็นปัญหาแต่ในขณะเดียวกันเขาก็งงมากเนื่องจากเขาไม่สามารถสัมผัสแผงได้ เขาควรติดตั้งอะไรอย่างไร เขาเดาคร่าวๆ บางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับพลังจิตเย่เหลียงก็จำนวนิยายที่เขาอ่านในชีวิตก่อนหน้านี้ได้ ตัวเอกส่วนใหญ่ในนั้นมีแพ็กเกจที่คล้ายกัน และวิธีใช้ก็คือถือสิ่งที่คุณต้องการจัดเก็บไม่เป็นไรทันทีที่ย้าย ทำตามแบบ เย่เหลียงหยิบหมอนขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้ทิ้งมันแต่อ่านคำพูดที่เก็บไว้ในใจเงียบๆ โทรออก หมอนหายจริง เขาดึงอีกครั้ง หมอนที่หายไปปรากฏขึ้นในมือของเขาอีกครั้ง พอได้แล้ว เย่เหลียงมีความสุข พื้นที่จัดเก็บ สารสกัด พื้นที่จัดเก็บ สารสกัด เย่เหลียงใช้เวลาทั้งบ่ายไปกับการทดลองอย่างสนุกสนาน ในตอนเย็นในที่สุดเขาก็เข้าใจผลของบรรจุภัณฑ์ทั้งหมด บรรจุภัณฑ์สามารถจัดเก็บของหนักได้ไม่เกินห้าเมตรเท่านั้น นอกเหนือจากปริมาณนี้แล้วหีบห่อไม่สามารถจัดเก็บได้และไม่สามารถเก็บบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ เย่เหลียงสงสัยว่าเขาจะเก็บผู้หญิงสวยสองสามคนไว้ในพัสดุของเขาได้ไหม เพื่อยืนยันความคิดนี้เขายังดึงความงามที่ผ่านไปมาเป็นพิเศษและทดลองมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ได้เพียงตบเท่านั้น ด้วยวิธีนี้เย่เหลียงจึงเข้าใจทุกอย่างในที่สุด มีฟังก์ชันมากมายที่อยู่เบื้องหลังระบบและเขาไม่ได้ทำการสำรวจต่อเนื่องจากทั้งหมดเป็นเครื่องหมายคำถามดูเหมือนนะว่ายังไม่ได้รับการพัฒนา ตอนกลางคืน ภายใต้การดูถูกอย่างไร้ความปราณีของฮองโดเย่เหลียงได้เข้านอนอีกครั้ง ถั่วอัตสึกิคุณอายุเท่าไหร่ อายุสิบห้ามีอะไรหรือเปล่า ฉันไม่ได้ถามคุณเรื่องนี้ฉันหมายถึงอายุเท่าไหร่ นั่นอะไร ครับ คุณเป็นคับซีหรือเปล่า คืนนั้นเย่เหลียงถูกเตะออกจากเตียงอีกครั้ง อาจารย์เย่เหลียงไม่เจอกันนานเลยนะ เย่ยูยานลายิ้มและจับมือเย่เหลียง เย่เหลียงเช็ดเหงื่อเย็นจากหน้าผากของเขา กล่าวสวัสดีถ้าคุณทักทายและเอาแขนถูหน้าอกฉันต่อไปด้วยเหตุผลหลายประการ เลือกบางอย่าง เย่เหลียงรู้สึกเขินอายเล็กน้อย ตอนนี้เย่ยูยานลายก็อายุสิบห้าปีเช่นกันอันที่จริงคนในชั้นเจ็ดเกือบทุกคนมีอายุประมาณนี้ พูดใหญ่ไม่ใหญ่พูดเล็กไม่เล็ก เย่เหลียงมองไปที่คาคาชิที่กำลังเดินอยู่ข้างหน้าและหยิบแผนที่ในมือขึ้นมาอย่างไม่เต็มใจ นี่คือแผนที่ภารกิจ ใช่แล้วเย่เหลียงรับช่วงต่อคลาสที่เจ็ดอีกครั้งเพราะไม่มีประตูน้ำ แม้ว่าเย่เหลียงจะเข้าใจได้ว่านี่เป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้ แต่เมื่อเช้านี้เมื่อนึกถึงซารุโตบิริชางเขาโกรธมาก อะไรคือสิ่งที่โคโนฮะรอที่จะเฟื่องฟู ในฐานะแขกชิงคุณต้องลุกขึ้นและฝึกฝนให้เป็นตัวอย่าง อย่าหันไปหาเสี่ยวฉุนแขกรับเชิญครั้งแรกที่นำทีม เย่เหลียงพูดไม่ออกแต่เขาก็รู้ด้วยว่ามันเป็นไปไม่ได้จริงๆที่จะปล่อยให้คนแก่และคนตายออกมาเป็นผู้นำทีมเพราะเขาอายุน้อยและแข็งแรงและเขาควรทนทุกข์มากกว่านี้ แน่นอนว่ามันยากมากที่จะนำทีมในอีกด้านหนึ่งคุณต้องทำงานด้วยตนเองและอีกทางหนึ่งคุณต้องดูแลเซียนเหรินและซองเกรนที่ติดตามการเดินทาง เหนื่อยมาก ดังนั้นเย่เหลียงปฏิเสธในใจแม้ว่าเขาจะมีเงินก็ตาม ตอนนี้เขาคือเก้คิวอิงและเขาไม่ต้องจ่ายค่าอาหาร ใครเคยเห็นพ่อมาออกจากโรงงานบ้าง เย่เหลียงเหมือนป้าป๋ามาที่ไม่สนใจเงิน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เย่เหลียงก็ยิ่งโกรธมากขึ้น ในเวลานี้ดินที่อยู่ใกล้เคียงก็เข้ามาแทนที่ อาจารย์เย่เหลียงครั้งสุดท้ายที่ฉันได้ยินว่าคุณใช้นินจาทรงกลมสีดำเพื่อเอาชนะมาดาระอุจิวะคุณสอนฉันได้ไหมฉันอยากแข็งแกร่งขึ้นด้วยฉันไม่อยากเป็นหางนกกระเรียนการพูด นินจาทรงกลมสีดำโอ้คุณกำลังพูดถึงหยกหางอสูรเย่เหลียงคิดอยู่ครู่หนึ่งและเข้าใจในทันที ลืมยังไงก็ได้เมื่อเห็นว่าเย่เหลียงเข้าใจไททูก็พยักหน้าอย่างรวดเร็ว เขากังวลมากแต่เย่เหลียงรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เนื่องจากสงครามนินจาเทศกาลต่างๆของโคโนฮะจึงถูกยกเลิกและหนึ่งในนั้นเรียกว่าการทดสอบนินจา ในชั้นเรียนที่เจ็ดยกเว้นคาคาชิที่ได้รับใบอนุญาตให้เป็นชินนินอีกสองคนยังคงเป็นชินนินที่เพิ่งออกมาจากหมู่บ้านชินนินดังนั้นพวกเขาจึงต้องสอบซองนิน ด้านหนึ่งพวกเขามีอายุมากขึ้นในทางกลับกันหลังจากการสอบของจงนินพวกเขาสามารถยอมรับงานที่ยากขึ้นได้ เย่เหลียงพยักหน้าคุณสามารถสอนนินจาได้แต่หยกสัตว์ร้ายหางดำไม่สามารถสอนคุณได้นั่นควรถือเป็นมรดกเลือด เลือดไหลตามขอบเขตไททูหายไปทันทีถ้าถึงขีดจำกัดของคราบเลือดมันจะไม่ถูกสอนจริงๆนี่เป็นทักษะทางสายเลือดที่มีแต่นินจาในสายเลือดเดียวกันเท่านั้นที่สามารถเรียนรู้ได้ ตัวอย่างเช่นวงล้อเลือดของอุจิวะที่มีดินเป็นขอบเขตมรดกเลือดยกเว้นครอบครัวของอุจิวะไม่มีใครสามารถเรียนรู้นินจาประเภทนี้ได้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าฉันจะไม่สามารถสอนหยกหางอสูรแก่คุณได้แต่ฉันก็สามารถสอนนินจูสึอีกตัวหนึ่งที่ไม่น้อยไปกว่าหยกหางอสูรเมื่อเห็นพวกเขาเช่นนี้เย่เหลียงก็เปลี่ยนน้ำเสียงของเขาทันที จริงๆนำดินประหลาดใจทันที เขาเคยพูดถึงหยกหางอสูรมาก่อนและเอาชนะอุจิวะมาดาระได้ในครั้งเดียวเขากระตือรือร้นมาก เทคดินก็เป็นสมาชิกของครอบครัวอุชิฮะด้วยดังนั้นฉันรู้ว่าอุชิฮะมาดาระแข็งแกร่งแค่ไหน นั่นคือคนที่ไม่ได้ดูโฮคาเงะดั้งเดิมด้วยซ้ำ และเนื่องจากความสัมพันธ์ของมาดาระสถานการณ์ของตระกูลอุจิวะจึงมีปัญหา ทุกแห่งหนผู้คนต่างเพ่งมองปรารถนาจะขับไล่พวกเขาออกไปเหมือนเทพแห่งโรคระบาด ดังนั้นไททูต้องการพึ่งพาความแข็งแกร่งของตัวเองเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ท่านอาจารย์ท่านสอนข้าด้วย ในเวลานี้ลินโนฮาร่าก็ร้องออกมาเช่นกันเธอไม่ได้คาดหวังระดับนี้มาก่อน เพราะเธอเป็นนินจาแพทย์และการประเมินนั้นง่ายกว่านินจาธรรมดา แต่เนื่องจากเย่เหลียงตกลงที่จะนำ เมื่อดินหมดไปเธอจะมีส่วนแบ่งโดยธรรมชาติ ตกลงครับผมสัญญากับคุณทั้งหมด เย่เหลียงเพลิดเพลินกับการแสดงของเย่ยูยาลายราวกับเด็กทารกและเขาก็เห็นด้วย คาคาชิผู้เปิดหน้าก็หันศีรษะเช่นกัน จุดๆๆในไม่ช้ามีคนสองสามคนมาที่ทะเลทราย ที่นี่มีลมและทรายเยอะคุณไม่สามารถมองเห็นเส้นทางได้ หากเจ้าให้โอกาสเย่เหลียงอีกครั้งเขาก็ไม่อยากมาที่นี่อย่างแน่นอน แต่ทำอะไรไม่ถูก นี่คือภารกิจของทีมที่เจ็ดเนื่องจากการต่อสู้ครั้งก่อนหมู่บ้านนินจาขนาดใหญ่จึงมีความเกลียดชังตัวอย่างเช่นโคโนฮะเกลียดชังหมู่บ้านยันยินและ ดับเบิลยู นินจา ที่ใดมีความเกลียดชังที่นั่นมีมิตรภาพ โคโนฮะจึงต้องผูกมิตรกับหมู่บ้านอื่น อาทิหมู่บ้านเชยิน เย่เหลียงรู้เรื่องนี้ดี ที่แห่งนี้คือสถานที่ของกาอาระเมียน้อยอีกคนของตัวเอก เป็นของดินแดนแห่งลม เป็นประเทศทะเลทรายมีลมและทรายตลอดปีและฝนไม่ตกบ่อยนักหัวหน้าหมู่บ้านเชอินชื่อเฟนจี้อิงซึ่งอยู่ไกลจากโฮเกะของโคโนฮะสี่ชั่วอายุคนของเฟนจี้อิงควรอยู่ในอำนาจแล้วใช่ไหม เย่เหลียงหวนนึกถึงความทรงจำในใจ เนื่องจากการหายตัวไปของเฟนจี้อิงทั้งสามรุ่นหมู่บ้านเชอินจึงอ่อนแอและถูกรุกรานโดยทันเดอร์คันทรีและในช่วงเวลาแห่งวิกฤตนี้ชายวัยกลางคนชื่อหลัวชาก็ออกมาข้างหน้าและเอาชนะผู้บุกรุกด้วยการหลบหนีด้วยแม่เหล็กอันเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านเชอินและกลายเป็นวีรบุรุษที่กอบกู้อาณาจักรแห่งสายลม ชายวัยกลางคนคนนี้คือเฟนจี้อิงสี่รุ่นยังเป็นบิดาของเจ้าหญิงกาอาระ เย่เหลียงรู้สึกไม่ดีกับบุคคลนี้ ในหนังสือต้นฉบับคนคนนี้ปอลูกนกกระเรียนไว้บนกาอาระเป็นผลให้กาอาระมักจะหนีเมื่อตอนที่เขายังเด็กต่อมาเขากลายเป็นคนเหงามากขึ้นและบุคลิกของเขาก็ผิดปกติ กาอาระยังเป็นเด็กอยู่ในขณะนั้น ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเขาไม่สามารถต้านทานนกกระเรียนโชในร่างกายของเขาได้ ตุ๊กงาช้างหวังว่าภารกิจนี้จะปลอดภัยนะ เย่เหลียงทุบปากของเขาและเดินต่อไปกับทุกคน ไม่นานกลุ่มก็มาถึงกลางเนินทรายสูงสองแห่ง หมู่บ้านเชอินล้อมรอบด้วยทะเลทรายเพื่อป้องกันลมและทรายไม่ให้เข้ามา หมู่บ้านจึงถูกซ่อนอยู่ในหุบเขา เย่เหลียงกวาดเนินทรายทั้งสองข้างแต่รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย อาจารย์เย่เหลียงท่านรู้สึกผิดหรือไม่ คาคาชิที่กำลังสำรวจทางข้างหน้าก็เดินกลับมา จริงด้วยเงียบเลย แม้ว่ามันจะเป็นทะเลทรายแต่ก็มีเสียงคนหรือลมอยู่เสมอแต่สภาพแวดล้อมก็เงียบจริงๆและเย่เหลียงก็ไม่ได้ยินอะไรเลย และด้วยความแข็งแกร่งที่ใกล้เคียงกับระดับเงาเห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกได้ถึงร่องรอยของเจตนาฆ่า หลังของเขาเย็นชาราวกับถูกสัตว์ร้ายจ้องมอง ไป เย่เหลียงก็กอดลินโนฮาร่าซึ่งเป็นเพียงแค่นินจาแพทย์และรีบวิ่งไปข้างหน้า อีกสองคนที่เหลือรู้ทันทีและติดตามอย่างใกล้ชิด ทันทีที่พวกเขาออกจากสถานที่เนินทรายสูงทั้งสองข้างก็พังทลายลงมาราวกับน้ำไหล Earth Escape ศิลปะแห่ง Earth Dragon Bullet เย่เหลียงตะโกนและมังกรดินที่สร้างจากกรวดก็ยกขึ้นอย่างรวดเร็วใต้ฝ่าเท้าของทุกคนสนับสนุนคนหลายคน บูม ภูเขาทรายถล่ม ถนนที่เข้าและออกจากหมู่บ้านเชอินเดิมก็ถูกฝังไว้เช่นกันเพราะมังกรดิน เย่เหลียงและคนอื่นๆเลยหลีกเลี่ยงภูเขาที่ถล่มลงมา เทียมเหรอ เย่เหลียงตอบสนองทันที เนินเขาทรายสองลูกนั้นใหญ่มากและถึงแม้จะเสี่ยงที่จะพังทลายผ่านพลังแห่งธรรมชาติแต่ก็ค่อนข้างแปลกที่อยากจะยุบอย่างรวดเร็ว เย่เหลียงรู้สึกถึงร่องรอยของจักระเหนือเนินทรายอย่างชัดเจน เขาควบคุมมังกรดินให้ค่อยๆฆ่าคนหลายคนและขมวดคิ้ว อาจารย์เย่เหลียงมาดูหมู่บ้านเซียนเซียนกันบางทีอาจไม่ใช่นินจาของหมู่บ้านเชอิน คาคาชิกล่าว เมื่อเรื่องมาถึงจุดนี้แล้วก็ไม่ต้องลงลึกอีกถ้าหมู่บ้านเชอินกำลังลอบสังหารพวกเขาจริงๆก็ต้องมีแถลงการณ์ ใช่ หลายคนพยักหน้าและเดินเข้าไปในหมู่บ้าน หมู่บ้านเชอินยังห่างไกลจากภูเขาชาชานมากซึ่งหมายความว่าผู้คนที่นี่ไม่รู้ว่าประตูของพวกเขาถูกปิดกั้นในเวลานี้ เย่เหลียงมองทั้งสองข้างของหมู่บ้านมีแผงขายของที่ทำจากชั้นวางเหล็กอยู่ทุกหนทุกแห่งซึ่งค่อนข้างแปลกใหม่ แต่ยากจนไปหน่อย ตอนนี้โคโนฮะอยู่ในยุคบ้านแล้วและชายเยนก็ยังเป็นแผงลอยเล็กๆบ้านดินขนาดเล็ก แม้ว่าจะมีบ้านดินที่สร้างจากหินอยู่ตรงกลางไกลแต่เย่เลียงก็ยังดูถูกพวกเขา โชคดีที่ฉันไม่ได้เดินทางผ่านเชอิน เย่เลียงบ่นและเดินเข้าไปในใจกลางที่รายล้อมไปด้วยคนสองสามคน อาจารย์เย่เหลียงฉันต้องการอย่างนั้น ผ้าโพกศีรษะของแมวชะมดนั่นน่ารักมาก เย่ยูยาลายจับมือเย่เลียงอย่างสง่างามและเดินไม่ได้ ผู้หญิงเดือดร้อน หลินอย่ารบกวนอาจารย์ฉันจะซื้อให้ ดินข้างๆเธอตบหน้าอกเธอ เออใครอยากให้เธอซื้อฉันอยากให้อาจารย์ซื้อให้ อัญประกาศคู่จุดจุดอัญประกาศคู่ เย่เหลียงมีเส้นสีดำและความรู้สึกของเขายังคงเชื่อว่าเขาถูกโกง อย่างไรก็ตามตอนนี้เขามีทรัพย์สมบัติมากมายเป็นแค่เครื่องประดับผมซึ่งไม่มีอะไรเลย เขาเดินตรงไป สิ่งนั้นคือเครื่องประดับผมสไตล์โชฮี เขามองไปที่เจ้านายเขาเป็นชายวัยกลางคนที่มีใบหน้าเหลี่ยมเอวของเขาถูกพันด้วยผ้าพันแผลและเขาแทบจะยืนขึ้นไม่ไหว บอสเท่าไหร่ครับสามร้อยเท่าไหร่เย่เหลียงอึ้งสามร้อยตำลึงได้รับปันส่วนของเขามาสองสามวันแล้วเครื่องประดับผมนี้ทำจากหินเท่านั้นมันแพงเกินไปที่จะขายสามร้อยตำลึง จับไม่ได้เหลือสามร้อยบัดซบคว้าเงินเย่เหลียงพูดไม่ออกและขอให้เขาใช้เงินสามร้อยหยวนกับเครื่องประดับผมที่ทำจากหินเขาเข้าใจผิดแล้วจริงๆเขาอยากจะหันหลังกลับทันทีและจากไปแต่ทันใดนั้นเมื่อเห็นเย่ยูยาลายจ้องมองเธอด้วยดวงตาที่เปื้อนน้ำตารูปลักษณ์ที่น่าสมเพชของเธอทำให้ผู้คนรู้สึกเศร้าใจ นั่นสามร้อยหยวนเย่เหลียงรู้สึกเจ็บปวดแต่สุดท้ายเขาก็ซื้อหมวก เหมือนกับที่หลายคนตะโกนใส่เจ้านายที่ไร้ยางอายขณะออกไปเจ้าของร้านก็ลุกขึ้นยืน เขาแก้ผ้าพันแผลและยืนตัวตรงและชูริเคนขนาดใหญ่ตกลงมาจากข้างหลังเขา ดูเหมือนว่าการลอบสังหารโลกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเขาแต่ฉันไม่แน่ใจรอดูกันต่อไปหนานหนานพูดกับตัวเองและคนขายรอบๆก็พยักหน้าให้เขาณขณะนี้เย่เลียงและพรรคพวกของเขาได้ติดตามเลขานุการของพวกเขาไปที่สำนักงานเป็นจี้อิง อาจารย์เฟิงหญิงกำลังประชุมกับผู้อาวุโสดังนั้นฉันสามารถขอให้แขกออกมารอข้างนอกก่อนเลขาสาวให้คำแนะนำเล็กน้อยแล้วหันหลังเดินจากไป ยืนยันว่าไม่มีใครอยู่รอบๆคาคาชิก็หันไปหาเย่เลียงข้างๆเขา อาจารย์ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติที่นี่คุณคิดอย่างไร พวกเขาทั้งหมดเป็นแขกแต่เลขาทิ้งพวกเขาไว้แบบนี้ซึ่งทำให้คาคาชิเกิดความสงสัยขึ้น ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่มีบางอย่างผิดปกติกับหมู่บ้านเชอินบนถนนก่อนหน้านี้คนเดินถนนพวกนั้นระวังพวกเราไว้อย่างชัดเจนเราเป็นแขกคนพวกนั้นไม่ควรประพฤติตัวแบบนี้ เย่เหลียงวิเคราะห์ก็จริงนะโนฮาร่าลินก็รับโทษเช่นกัน ฉันเลยรบกวนอาจารย์ให้ซื้อเครื่องประดับผมเพื่อดูว่าพ่อค้าแม่ค้าเป็นพ่อค้าจริงหรือเปล่าโชคดีที่ทักษะการแสดงของครูนั้นดีคนพวกนี้ไม่ได้สังเกตเลย เมื่อกี้คุณหมายความว่ายังไงอัญประกาศคู่ปรัชนีปรัชนีปรัชนีอัญประกาศคู่เย่เหลียงตกตะลึง เขาสามารถรับประกันได้ว่าลินโนฮาร่าพูดแบบนี้โดยไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดี แม้จะโกหกเรื่องใหญ่ได้แต่หน้าอกของเธอก็ไม่เจ็บเย่เหลียงบอกว่าเขาไม่เข้าใจมัน อย่างไรก็ตามทันใดนั้นดินแถบอุจิวะที่อยู่ถัดจากเขาก็ตระหนักได้ ไม่น่าแปลกใจที่ฉันต้องการซื้อให้คุณคุณยังคงไม่พอใจแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นเพราะคุณแสดง กลัวฉันตายฉันคิดว่าคุณชอบครูเขากลัวเล็กน้อยแต่ลินลินหน้าแดงโดยไม่รู้ตัว เย่เหลียงมีอาการปวดหัวอันที่จริงสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ไม่ใช่วิธีค้นหาความจริงของหมู่บ้านเชอินแต่จะกำจัดความเป็นศัตรูได้อย่างไร ที่สำนักงานของพ่อค้าเร่เย่เหลียงสัมผัสได้ถึงเจตนาฆ่าอย่างชัดเจน ถูกเตองอเมื่อครู่นี้เย่เหลียงได้เห็นแล้วว่าพ่อค้าหาบเร่คิดผิดแต่ตอนนี้ในหมู่บ้านเชยินเย่เหลียงไม่เก่งในการทุบตีพวกเขาด้วยการประโคมใหญ่ถ้าฝั่งตรงข้ามโถแต่ก็แย่แล้ว ไม่นานนักหญิงชราในชุดธรรมดาก็เดินเข้ามาจากข้างนอก เธอมองไปที่เย่เหลียงด้วยรอยยิ้มแต่เมื่อเธอสแกนดูคาคาชิก็มีแสงสว่างวาบขึ้น คุณเป็นผู้ส่งสารของหมู่บ้านโคโนฮะคนทั้งสี่รุ่นของเรายุ่งเกินไปเราจึงทำได้แค่ให้ชายชราเข้ามาคุยด้วยถ้าคุณไม่ว่าอะไรเรามาเริ่มกันเลย ตาสีชั่วอายุคนจะไม่มาเหรอการพูดคุยระหว่างสองหมู่บ้านมีความสำคัญอย่างยิ่งและคนทั้งสี่รุ่นมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองหมู่บ้านเสมอมาภายใต้สถานการณ์เช่นนี้พวกเขาจะไม่มาหรือ เย่เหลียงรู้สึกแปลกๆแต่เขาพูดไม่ชัดในเวลานี้หญิงชราเริ่มพูดถึงความหมายของหมู่บ้านเชอิน เย่เหลียงแกล้งทำเป็นทำอาหารในตอนเย็นหลายคนแยกทางที่ประตูสำนักงาน งานเสร็จสมบูรณ์อย่างราบรื่นและในที่สุดทั้งสองหมู่บ้านก็ลงนามในข้อตกลงสันติภาพอย่างมีความสุข อาจารย์นี่จบแล้วเหรอ คาคาชิยังคงไม่ค่อยเชื่อนัก ในเวลานี้พวกเขามาถึงโรงแรมแล้ว พวกเขาเพิ่งชิมอาหารในหมู่บ้านเชอินเสร็จและวางแผนที่จะใช้เวลา สองสาม วันที่นี่ แน่นอนว่ามันจะไม่จบมีปัญหาอย่างแน่นอนในเรื่องนี้ เย่เหลียงตอบและวางทุกคนลง วันนี้เจออะไรหลายอย่างอย่างแรกเจออันตรายตรงทางเข้าหมู่บ้านเจอนินจาแห่งหมู่บ้านลับทรายปลอมตัวเป็นพ่อค้าหาบเร่และสุดท้ายก็เป็นผู้สัมภาษณ์ในวันนี้ หญิงชราคนนั้นเย่เหลียงผู้กระหายที่จะตายสามารถตรวจจับเจตนาฆ่าได้ดีกว่าใครๆ เมื่อหญิงชรามองไปที่คาคาชิเห็นได้ชัดว่าเธอมีเจตนาฆ่าอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนแม้ว่าอีกฝ่ายจะเดินโซเซไปทันเวลาเย่เหลียงก็ไม่เคยอ่านผิด ดูเหมือนนะว่าเราต้องสอบสวนอย่างระมัดระวังเย่เหลียงออกจากห้องอย่างเงียบๆหลังจากตั้งค่าทุกคน กลางคืนเงียบสงัดกลางดึกไม่มีใครหญิงชราวัยหกสิบปีเพิ่งถอดเสื้อผ้าที่ลามกอนาจารออกและเอามือของชายผู้แข็งแกร่งวางบนคอของเธอ ใคร